ท่านสาธุชนมุตตบริษัททั้งหลาย และพระโยคาวจรทั้งหลาย และลูกหลานที่รัก วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องของมโหสถบัณฑิต ที่ฟังมาแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้าง ลูกหลานจงจำไว้ว่าคนที่ดีแต่นินทาชาวบ้าน ด่าชาวบ้านติชาวบ้านลักษณะคนแบบนี้เป็นลักษณะของคนเลว บางทีตัวเองเนี่ยมีความดีไม่เท่าเขา แต่ก็เรียกคุยโวใครเขาทำที่ไหนก็ติที่โน่นติที่นี่คนช่างติเป็นลักษณะของคนเลว คนประเภทนี้ของบรรดาลูกหลานทั้งหลายจงอย่าสนใจและจะปฏิบัติตาม เมื่อพบแล้วคงจงอย่าคบหาสมาคมคนประเภทนั้น ลักษณะเช่นนั้นเป็นลักษณะของคนเลวที่ไม่ควรคบ เพราะลูกหลานจงจำไว้แล้วก็จงอย่าแบบนั้นดูตัวอย่าง อย่างอาจารย์ทั้งสี่มีเสนกเป็นต้นนี่เป็นลักษณะของคนที่ไม่ดี ฉะนั้นหากว่าบรรดาลูกหลานจะโตไปข้างหน้า หรือว่าเป็นเวลานี้ก็ตามทีถ้ามีใครเขามาหลอกมาลวงว่าพ่อของเราไม่ดีแม่ของเราไม่ดี ครูบาอาจารย์ไม่ดี การเป็นอยู่แบบนี้ไม่ดี อะไรก็ตามเถอะอย่าไปเชื่อเขา ถ้าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ดีเราก็มีชีวิตอยู่ไม่ได้บิดามารดาหรือท่านทั้งหลายก็มีชีวิตอยู่ไม่ได้ ไอ้ความดีมันอยู่ที่เราจะซื่อสัตย์สุจริตต่อกันไหมมีความหวังดีไหม คนที่ดีจริงๆแล้วก็ทำอย่างนี้หนึ่งมีอารมณ์รักกันอยู่เสมอ ไม่ฉาริษยาใครไม่ว่าใครเลว สองสงสารเกื้อกูลซึ่งกันและกันแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ มีจิตรักใคร่ในกัน แล้วสามเวลาที่จะพูดจะคุยก็ใช้วาจาอ่อนหวานไม่กล่าวโทษของบุคคลอื่น นี่ แล้วก็ประการที่สี่ ใช้ปัญญาพิจารณาเหตุผลอย่างมโหสถ จะทำอะไรก็ตามใช้ปัญญาพิจารณาว่าโอ๋หนอเรื่องนี้มันดีหรือไม่ดีมันจริงหรือไม่จริงควรหรือไม่ควร ดูอย่างตัวอย่างเรื่องชิ้นเนื้อ มโหสถใช้ปัญญา พอเด็กๆด้วยกันวิ่งแหงนหน้าขึ้นไปไม่ตาตาตุ่มมันมองไม่เห็นนี่ สะดุดล้มลุกคลุกคลานมโหสถเขามีปัญญา แงนหน้าก็ไม่แงนวิ่งไปแล้วมองดูเงาของเหยี่ยว พอไปถึงเงาก็แสดงว่าถึงเหยี่ยวแล้วก็ทำเสียงปรบมือมือตบสีปล่อยเสียงดังเหยี่ยวตกใจปล่อยชิ้นเนื้อ เวลาที่เหยี่ยวปล่อยชิ้นเนื้อมันก็มีเงา เห็นเงาเข้าก็แงนหน้าขึ้นไปรับตามกระแสเงาเห็นเงามันหล่นมันเฉไปทางไหนวิ่งไปทางนั้น ไปตามเงาของชิ้นเนื้อพอถึงก็รับปรับได้ทันทีชิ้นเนื้อไม่หล่นอันนี้ลูกหลานที่รัก จำไว้นะจ๊ะ จำไว้จะได้เอาไว้ใช้ ถ้าเราลงฉลาดแต่มันใช้ได้ทุกอย่าง เรื่องมโหสถเนี่ยเป็นเรื่องที่ใช้ปัญญาได้ดี ท่านลูกหลานฟังมันแล้วก็จะดีมาก จำให้ได้นะ แล้วพยายามปฏิบัติตามด้วยจะมีประโยชน์ มีเรื่องต่อไป เรื่องต่อไปนี้ท่านบอกเป็นเรื่องที่วินิจฉัย คำว่าวินิจฉัยที่หมายถึงการตัดสินเรื่องของโค ลูกหลานฟังให้ดีนะจ๊ะ ท่านกล่าวว่ามีชายชาวปราจีน ปราจีนยวมัชคามคือคนบ้านนั่นเองคนหนึ่ง ซื้อโคซื้อวัวน่ะมาหนึ่งตัว ขณะที่นำวัวมาไปเลี้ยงแล้วปล่อยให้กินหญ้าอยู่ตนเองก็นอนเฝ้า แกนอนเฝ้าหรือแกหลับเฝ้าเนี่ยมันแน่น่าก็จะหลับเฝ้านั่น นอนเฝ้าอยู่โคนต้นไม้ ลมพัดเย็นๆกำลังสบายอากาศปลอดโปร่งก็เลยหลับไปนั่นหลวงปู่ว่าแล้วแกหลับเฝ้า ยังได้มีโจรคนหนึ่งเห็นเจ้าของโคหลับ ก็ย่องเข้ามาลักโคหนีไป ชายเจ้าของโคตื่นขึ้นมาไม่เห็นโคก็เที่ยวค้นหา มองเห็นโจรจูงโคไปก็วิ่งไปจนถึงตัวแล้วก็จะคอกถามว่านี่ แกน่ะนำโคข้าไปไหน โจรนี่ตอบว่าอะไรนี่แก แกมาพูดอะไรกัน นั่นเป็นโคของข้าต่างหากล่ะ แต่โคของฉันฉันเพิ่งซื้อไปเอามาเดี๋ยวนี้นี่ทำไมก็มาบอกว่าเป็นโคของแก ข้าจะนำเอาโคข้าไปเลี้ยงนะข้าไปซื้อเข้ามานี่แหมตัวตั้งเกือบพันกหาปณะนะ อะไรมาก็โตโตว่าเป็นโคของแกเนี่ยไปเดี๋ยวซ้อมซะเลยนี่ลักษณะของโจร ชายเจ้าของวัวก็ไม่ยอม จะวัวของตัวโคไม่เอาโคเอาวัวดีกว่านะ เอาวัวของตนคืนมาให้ได้ฝ่ายเจ้าโจรมันก็ไม่ยอมเหมือนกันอ้างว่าเป็นของของตน ทีนี้มันไม่มีใครตัดสินนี่มันตัวต่อตัวดีนะจะต้องตัดสินก็ได้ศอกได้เข่าแล้วได้อาวุธ ถ้าเวลานี้เห็นจะต้องตัดสินก็ได้ เอ็ม สิบหก แล้ว หลวงปู่ยิงข่าวบ่อยๆเขาโกรธขึ้นมาทีไรยิงได้ เอ็ม สิบหก มันแย่ ก็ตั้งเถียงกันอยู่แบบนั้นตกลงกันไม่ได้มันจะตกลงกันยังไงเจ้าของเขาจำวัวของเขาได้แต่ว่าเจ้าขโมยมันก็บอกของมัน บรรดาประชาชนทั้งหลายเป็นจำนวนมากเห็นเข้า เห็นคนทั้งสองเถียงกันมายืนอยู่มุงดูอยู่แน่นนี่เรียกว่าระบบไทยมุง เขาจะทะเลาะกันที่ไหนไฟจะไหม้ที่หนังเรื่องก็จะเรื่องจะเกิดที่ไหนไทยมุงมุงแน่น แต่คนสมัยนั้นคงไม่ใช่คนไทยคงจะเป็นแขกมุงมโหสถนี่เป็นชื่อแขก สำหรับท่านมโหสถบัณฑิตเมื่อได้ยินเสียงคนเอะอะโวยวายจึงไปดู เห็นคนทั้งสองเถียงเถียงกันแบบเคร่งเครียดเกือบจะลงมือกันอยู่แล้ว จึงให้คนไปเรียกมา มโหสถเห็นหน้าก็รู้ว่าใครเป็นเจ้าของวัว และใครเป็นโจรคนรักวัวแต่ถ้าว่าไม่ถาม ลูกหลานที่รัก ลองนึกสักนิดที่ ว่าลูกหลานทำยังไงคิดยังไงจึงจะตัดสินใจว่าใครเป็นเจ้าของวัวไม่ใช่เจ้าของวัว นี่เป็นอันว่าเขาไม่ต้องไปเรียนกฎหมายกันนะ เอากันแบบตรงไปตรงมาด้วยการใช้ปัญญานึกออกไหมจ๊ะ ว่าจะรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นเจ้าของต่างคนต่างก็ตั้งท่าถือว่าเป็นเจ้าของ ถ้านึกยังไม่ออกหลวงปู่จะบอกให้ฟัง ท่านมโหสถจึงถามว่านี่ท่านทั้งสอง ท่านทะเลาะกันในเรื่องอะไรจ๊ะ เจ้าของโคก็ตอบเจ้าของวัวก็ตอบว่าข้าพเจ้าซื้อวัวมาตัวนี้มา ขณะที่นำไปเลี้ยงข้าพเจ้าเผลอหลับไป ชายคนนี้ได้ลักวัวของข้าพเจ้าหนีไปข้าพเจ้าตื่นขึ้นมา ไล่ตามไปเห็นชายคนนี้จูงวัวไป ข้าพเจ้าขอคืนเขาก็ไม่ยอม เขาบอกว่าเขาซื้อของเขามาเป็นโคของเขา ข้าพเจ้าขออ้างเอาเจ้าของโคเขาเจ้าของวัวคนที่ข้าพเจ้าซื้อมาเป็นพยาน มโหสถหันไปถามชายคนหนึ่งว่าเขาว่าท่านลักบัวของเขาไป ท่านจะว่ายังไง ลูกหลานนึกตามไปด้วยนะจ๊ะ ว่าจะตัดสินกันได้ยังไงชายที่เป็นโจรก็ตอบว่าเจ้าวัวตัวนี้เป็นของข้าพเจ้า เจ้าคนนั้นมันพูดปดอย่าไปเชื่อมันเลยถ้าเป็นวัวของมันแล้วก็มันต้องอยู่กับมัน นี่วัวข้าพเจ้านำมาเลี้ยงมันก็อ้างว่าเป็นวัวของมันนี่มันโกง ท่านมโหสถบัณฑิตจึงกล่าวว่าเราจะตัดสินความของท่านทั้งสองโดยยุติธรรม ท่านทั้งสองจะยอมฟังคำวินิจฉัยคือการตัดสินของเราไหม ชายทั้งสองรับคำนี้เป็นเด็กตัวเล็กๆอายุเจ็ดปีเท่านั้นนะจ๊ะ มโหสถคิดว่าการตัดสินและวินิจฉัยครั้งนี้จะต้องให้เป็นไปตาม มติของมหาชน แล้วท่านจึงได้ถามโจรว่า ท่านให้วัวของท่านกินแล้วก็ดื่มอะไร เอาสิ <coughs> นี่ไหมเขาใช้ปัญญานะ ว่าการตัดสินนะไม่ใช่จะเห็นว่ามติของคนเออเพื่อความคิดของคนตนเองนะถูกต้อง ท่านตัดสินให้เห็นว่าคนส่วนมากเห็นด้วยจึงจะตัดสินเพราะการใช้ปัญญา ไม่ใช่จะไปอ้างว่าอะไรอะไรก็ประชาชนต้องการประชาชนกี่คนต้องการ แบบชนิดที่เขาเดินขบวนกันบ้างทำลายเศรษฐกิจของชาติ ทำลายโน่นทำลายนี่ทำลายมิตรของประเทศ ให้ประเทศย่อยยับถึงกับ <coughs> ถึงกับเราเกิดจะล่มจม อ้างประชาชนนี่มันไม่ใช่ถ้าอ้างประชาชนต้องให้ประชาชนทั่วไปจริงๆเขาเห็นด้วย ว่าเรื่องนี้สมควรดูตัวอย่างมโหสถนะ นี่ถามโจรว่าท่านให้โคเขาให้กินและดื่มอะไร เจ้าโจรก็ตอบว่าข้าพเจ้าให้ดื่มยาคูแน่ ข้าวยาคูนะที่ข้าวมันเป็นน้ำนมก็มาทำยาคู แล้วก็ให้กินงาให้กินแป้งให้กินถั่ว แม้ไม่น่าจะโง่ไปโง่กินหญ้าเนี่ย แล้วท่านมโหสถจึงได้หาหันไปถามเจ้าของวัว ชายเจ้าของวัวก็ตอบว่าข้าพเจ้าเป็นคนจน ไม่มีของอย่างนั้นให้กินหรอกให้กินแต่หญ้าอย่างเดียว เพราะข้าพเจ้าเป็นคนจนนี่ถ้าไปเอาทำแบบนั้นเข้าแล้วก็ไม่ไหวแล้วพังแน่ ไม่สามารถจะหาข้าวยาคูหางาหาแป้งมาให้กินได้ ท่านมโหสถบัณฑิตได้ฟังคำของคนทั้งสองให้การ ก็ตั้งใจว่าจะให้ เพื่อจะให้ข้อเท็จจริงมันปรากฏ จึงให้คนใช้ คนที่รับใช้นะ คนใช้ของพ่อนะคนรับใช้ของพ่อ ไปเอาใบประยง ลูกหลานถามคุณพ่อคุณแม่นะ ว่าใบประยงมันเป็นยังไงจะได้มาใช้เอาใบประยงมาตำเข้าในครก ขยำด้วยน้ำให้โคดื่ม เจอโคดื่มเข้าไปหน่อยหนึ่งก็อาเจียนออกมา ให้ใบหญ้าที่มโหสถ เอาก็ก็อาเจียนออกมาเป็นใบหญ้าหมายความเขากินหญ้านี่ กินอะไรเข้าไปอาเจียนออกมาสิ่งนั้นมันก็ออกมาอย่าลืมนะถ้าวิธีทดลอง ไอ้ใบหญ้ามันก็ออกมาที่มโหสถบัณฑิตจึงประกาศให้มหาบรรดาประชาชนที่มาประชุมกัน มองดูแล้วหันไปถามโจรว่า เจ้านี่เป็นโจรลักวัวของเขาไปนี่จริงไหม จะบอกให้กินถั่วกินงากินอะไรต่ออะไรกินยาโค นี่โคมาอาเจียนออกมาเป็นหญ้าแล้วมันจะเป็นยาโคได้ยังไง เป็นถั่วเป็นงาได้ยังไง เจ้าโจรก็รับสารภาพว่าตนเป็นโจรจริง บรรดาประชาชนก็กุ้มลุมกันเข้าไปจับตัวโจรดึงออกมาแล้วต่างกระทุบตี ทุบบ้างตีบ้างเตะบ้างชกบ้างล่อสะบอกสะบอบช้ำไปนี่มติมหาชนแท้ ท่านมโหสถบัณฑิตจึงขอร้องให้บรรดาประชาชนหยุดลงทัณฑกรรมโจรคือหยุดลงโทษโจรประชาทัณฑ์ แล้วก็ให้โอวาทแก่โจรว่าทีหลังอย่าทำอย่างนี้อีกนะ เจ้าได้รับโทษในคราวนี้เพียงเท่านี้ต่อไปในภายหน้าจะจะรับโทษยิ่งกว่านี้อาจจะถึงตาย เพราะว่าชาวบ้านเขาเกลียดหน้าเจ้าเสียแล้ว บรรดาประชาชนที่ยืนรุมกันอยู่ที่นั่นก็มีอำมาตย์ที่พระเจ้าวิเทหราชส่งไปมีไปประชุมอยู่ด้วย จึงได้นำความไปกราบทูลพระเจ้าวิเทหราชในเรื่องนี้ให้ทรงทราบ พระเจ้าวิเทหราชก็ถามท่านอาจารย์เสนกอาจารย์ทั้งสี่มีเสนกเป็นต้น ท่านอาจารย์ผู้เจ้าเฒ่าสารพัดพิษผู้มีจิตริษยา จึง ถาม เป็นนั้นว่าถามอาจารย์สารพัดพิษนะเสเสนกอาจารย์เสนก ที่หลวงปู่ว่าสารพัดพิษจิตมันเป็นพิษริษยาคนอื่น ถามว่าท่านอาจารย์ ถึงคราวที่จะนำมโหสถมาแล้วหรือยัง เจ้าอาจารย์ทั้งสี่มีเสนกเป็นเป็นต้น กราบทูลว่าขอเดชะ เรื่องโคใครๆก็วินิจฉัยได้ ไม่ชื่อว่าเป็นคนที่เป็นบัณฑิตจะถือว่าเหตุเท่านี้เป็นสำคัญนั้นใช้ไม่ได้ยัง ยังไม่เป็นคนฉลาดคอยรอไปก่อนเถิดพระเจ้าค่ะ ท่านพระเจ้าวิเทหราชก็สั่งให้อำมาตย์คอยดูต่อไป คราวนี้มาเป็นเรื่องวินิจฉัยเขาเรื่องเครื่องประดับ ทำเป็นปองปลอง ท่านกล่าวว่ามีหญิงเข็นใจคนหนึ่งถอดเครื่องประดับเป็นปองปลอง ที่ทำไปใส่เป็นสายสร้อยคล้องคอออกมาวางไว้ที่บน บนผ้านะ เอาออกมาวางบนผ้าแล้วก็ลงไปอาบน้ำที่สระโปกรณี ไอ้สระโปกรณีคือสระใหญ่ๆน้ำใสมีบัวที่สวยนั่นเองนะ มโหสถบัณฑิต ซึ่งเป็นสระที่มโหสถบัณฑิตสร้างไว้ มีหญิงสาวคนหนึ่งเห็นเครื่องประดับนั้น ก็นึกอยากจะได้จึงหยิบขึ้นมาแล้วก็ชมว่าแหมเธอ ไอ้สร้อยของเธอนี่สวยเหลือเกินนะจ๊ะ แล้วพูดกับเจ้าของว่า ไหน ฉันขอลองสวมคอหน่อยได้ไหมนะได้ไหม หญิงเจ้าของเห็นเป็นคนเธอเป็นคนซื่อเธอก็บอกว่าเอ้า ลองลองดูก็ได้ลองสวมดูก็ได้ หญิงสาวคนนั้นมาสวมแล้วก็เดินหนีไป หญิงเจ้าของยังรีบขึ้นจากสระน้ำผลัดผ้าแล้วก็วิ่งตามไป ยึดชายผ้าของหญิงสาวไว้พูดว่านี่ เองจะเอาไอ้สร้อยของฉันไปไหนจ๊ะ หญิงสาวนั่นพูดขึงขังเขาก็เถียงดิ เมื่อเขาจะเอาเขาก็เถียงไอ้คนทุจริตเนี่ยมันปากมันจัด ยิ่งเถียงว่านี่ข้าไม่ได้เอาของเองไปนะ ไอ้เครื่องประดับสร้อยคอนี่เป็นของข้าต่างหาก ถ้าเป็นของเองมันก็อยู่ที่เองสินี่มันเป็นของข้ามันถึงอยู่ที่ข้า ขณะที่หญิงทั้งสองเถียงกันอยู่ประชาชนก็มามุงดูกันอีกว่ามันใกล้ศาลา ลูกหลานที่รักลองนึกในใจ ว่าถ้าลูกหลานเป็นมโหสถจะตัดสินว่าอย่างไง ถ้ามโหสถบัณฑิตกำลังเล่นอยู่กับเพื่อนเด็กๆได้ยินเสียง โต้เถียงของหญิงทั้งสองทะเลาะกัน จึงได้เรียกมาพอเห็นหน้าก็ทราบว่าใครเป็นใครใครเป็นโจรใครเป็นเจ้าของ แต่ว่าเพื่อให้ข้อเท็จจริงเป็นประจักษ์ ประจักษ์กับบรรดาคนทั่วไป เธอถามคนทั้งหญิงทั้งสองว่าท่านทั้งสองเนี่ยเชื่อจะเชื่อฟังคำวินิจฉัยของฉันไหม คำว่าวินิจฉัยก็คือการตัดสิน วินิจฉัยหมายว่าพิจารณาว่ามันถูกมันต้องข้างใครแน่ไม่แน่ หญิงทั้งสองก็รับคำว่าจะเชื่อธรรมโหสถจึงถามหญิงสาวก่อน เจ้าเอาของหอมชนิดใดย้อมเครื่องประดับคำว่าหญิงสาวนี่หมายความหญิงขโมยเนี่ย ไอ้เครื่องประดับนี่เขาไม่ได้ทำในทองคำเอาหญ้าปล้องมาทำเป็นปล้องๆแล้วใช้ของหอม ถามว่าเจ้าเอาของหอมประเภทใด ชนิดใดมาย้อมเครื่องประดับนี้มันจึงหอม หญิงสาวขโมยเธอไม่ได้เป็นเจ้าของเขาชักอึ้ง ก็ตอบส่งเดช ว่าข้าพเจ้าย้อมไปด้วยของหอมทุกอย่างมันจะมีที่ไหนไม่น่าจะโง่แบบนี้ มโหสถหันไปถามหญิงเจ้าของหญิงเจ้าของก็ตอบว่าข้าพเจ้าย้อมด้วยดอกประยงอย่างเดียวเจ้าค่ะ ท่านมโหสถจึงให้นำภาชนะมาใส่น้ำ แล้วก็เอาเครื่องประดับแช่ลงไป ให้คนที่รู้จักกลิ่นมาพิสูจน์ดมเครื่องประดับนั้น คำว่าคนที่รู้จักกลิ่นหรือจำกลิ่นได้เนี่ยเอาคนอื่นมานะ ไม่ใช่เอาคนที่ยืนมุงอยู่นั่นมา ไม่งั้นเกิดเดี๋ยวก็จะเข้าคนนั้นคนนี้ เมื่อคนรู้จักกลิ่นดมดูแล้วก็บอกว่ากลิ่นดอกประยงครับ แต่มโหสถจึงถามหญิงสาวขโมยว่าเจ้าเป็นคนขโมยของเขาใช่ไหม หญิงสาวคนนั้นก็รับสารภาพ ในเรื่องราวนี้ก็ตกก็ไปถึงพระเจ้าวิเทหราช เจ้าเจ้าเสนกสี่เท่าสารพัดพิษก็ยับยั้งตามเคย นี่ต่อมาก็เป็นเรื่องวินิจฉัยเรื่องได้กลุ่ม หญิงเจ้าของไร่ฝ้ายคนหนึ่งเก็บฝ้ายจากไร่มาเป็นเส้นเล็กๆแล้วก็เอาด้ายมาปั่น พันกับเมล็ดมะพร้าวทำให้เป็นกลุ่ม แล้วก็เดินทางจะกลับบ้าน <coughs> เขาเดินทางจะกลับบ้านพอมาถึงสระปกรณี ก็คิดว่าควรจะอาบน้ำเสียก่อนจึงเอาผ้ามาวางไว้ที่ขอบสระ เอาด้ายกลุ่มวางไว้บนผ้าอีกทีหนึ่งแล้วก็ลงอาบน้ำ ขณะนั้นก็มีหญิงคนหนึ่ง เห็นด้ายกลุ่มก็นึกอยากจะได้ จึงได้พูดว่าแหม ด้ายนี่ดีจริงๆนะ นี่ เจ้าของอยู่ในน้ำนี่ แล้วก็หยิบใส่พกเดินไปเฉยๆหญิงเจ้าของเห็นดังนั้นจึงได้รีบ ขึ้นจากสระน้ำแล้วก็ผลัดผ้าวิ่งตามหญิงขโมยไป ดึงผ้าไว้แล้วก็ถามว่านี่ เธอ จะได้กลุ่มข้าไปทำไม เธอและเองก็ไม่ทราบคือโกรธอาจจะเองก็ได้ หญิงขโมยก็เถียงว่านี่เอ๊นี่แม่คนนี้นี่มาโตจริงๆนะ ไอ้นี่มันได้ของแกมาเลยนะ ถ้าได้ของแกมันก็อยู่ที่แกนี่มันได้ของข้า นี่แกเสือกจะมายื้อมาแย่งมาหาว่าฉันเป็นขโมยนะดีไม่ดีเดี๋ยวมีเรื่องนะ น่ะเอาแล้วทีแกเป็นนักเลง เป็นนั้นว่า ก็เถียงกันทะเลาะกันอีกครั้งนี้สงครามวาทะก็เกิดขึ้น ท่านมโหสถกำลังเล่นอยู่มโหสถยังเรียกหญิงทั้งสองมาถาม ว่าแล้วจึงถามหญิงที่เป็นขโมยก่อน ว่าเจ้าพันได้นะ่ะมีอะไรอยู่ข้างใน นี่การตัดสินนะ หญิงขโมยก็ไม่รู้นี่ก็ตอบส่ง ว่าไอ้ด้ายเนี่ยมีเมล็ดฝ้ายอยู่ข้างในเจ้าค่ะ หันไปถามหญิงที่เป็นเจ้าของ หญิงที่เป็นเจ้าของตอบว่าฉันมีเอามาเม็ดมาพลับ เอาไว้ข้างในเป็นแกนอยู่ข้างใน มโหสถจึงได้คลี่ด้ายออกก็เห็นเม็ดมะพร้าวอยู่ข้างในหญิงขโมยสารภาพผิด ว่านางเป็นคนขโมยบรรดาประชาชนก็โห่ร้องสรรเสริญว่ามโหสถบัณฑิตเป็นคนฉลาดแท้ เรื่องราวทั้งหลายเหล่านี้ก็อำมาตย์ก็ส่งข่าวไปถึงพระเจ้าวิเทหราช เป็นนั้นว่าตาเสนนกเท่าสารพัดพิษพร้อมด้วยเพื่อนสามคนก็ยับยั้งว่ายังก่อนปัญญาเท่านี้ยังไม่ถือว่าเป็นนักปราชญ์ จำให้ดีนะลูกหลานที่รัก จริยาอย่างนี้มันทำลายตัวเอง สู้เรายกย่องเขาไม่ได้ ตอนนี้มาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องวินิจฉัยเรื่องบุตรคือลูกอ่ะ ท่านกล่าวว่ามีหญิงคนหนึ่งพาลูกไปที่สระโปกขรณีของมโหสถบัณฑิต ต้องการจะล้างหน้าจึงลูกวางไว้กับผ้า ตนเองลงไปล้างหน้าขณะนั้นมีนางยักษินีตนหนึ่งนางยักษินีนี่ก็หมายถึงคนดุร้าย เห็นทารกนอนอยู่ นึกอยากจะกินจึงแปลงเพศเป็นสตรีคือเป็นหญิงมาถามว่า ทารกคนนี้น่ารักจริงๆเป็นลูกของเธอหรือ หญิงผู้เป็นมันเป็นมารดาก็ตอบว่าจ้ะลูกของฉันเองจ้ะ นางยักษินีแปลงยังพูดว่าฉันจะให้ทารกกินนมดื่มนมฉัน ครั้นหญิงมารดาอนุญาตนางยักษินีแปลงก็อุ้มทารกใส่บ่าแล้วก็เดินหนีไป หญิงผู้เป็นแม่เห็นเข้าดังนั้นจึงได้ออก ขึ้นจากสระโปกขรณีก็ไล่ไปจนทันพูดว่านี่เองจะพาลูกของข้าไปไหน นางยักษ์แปลงก็ตอบว่าอะไรกันเธอ เด็กคนนี้มันเป็นลูกของฉันนะไม่ใช่ลูกของเธอเธอมาตู่ฉันทำไม ทั้งสองก็ทะเลาะกันเสียงดังลั่น จนได้ยินไปถึงมโหสถบัณฑิต มโหสถจึงได้เรียกเข้ามาถาม ถามว่านี่เรื่องราวเป็นยังไงนะเวลามันจะหมดต้องรีบหน่อยนะ ทั้งสองก็แจ้งให้ทราบว่าให้ทราบมโหสถก็บอกว่า หญิงคนที่อุ้มเด็กนั่นแหละเป็นนางยักษินีไม่ใช่ลูก และไม่ใช่แม่แท้เพราะตาไม่กระพริบ ถ้ามันตามธรรมดานะยักษ์ตาไม่กระพริบเทวดาก็ตาไม่กระพริบเพราะเขาไม่กลัวผงเข้าตา และลูกตาก็ลูกตาก็แดงจัด แล้วก็ไม่มีเงาในลูกตานี่ท่านสังเกตนะ แต่เพื่อข้อข้อข้อเท็จจริงปรากฏกับดาประชาชน จึงขีดรอยไว้บนแผ่นดิน เอาเด็ก คนนั้นวางไว้กลางรอยขีด ให้นางยักษินีจับมือ เด็ก และหญิงที่เป็นมารดาจับเท้าแล้วก็พูดว่า อะไรเจ้าทั้งสอง จงฉุดคล้าลูกไป ทารกคนนี้ถ้าเป็นบุตรของใคร คนนั้นจะสามารถนำเอาเด็กไปได้แน่เป็นการเสี่ยงทายแบบนี้เด็กก็ตายสิ ถูกไม่ถูกลูกหลานที่รัก ใช้ปัญญาแบบนี้น่ากลัวจะใช้ไม่ได้ก็มั้ง ไอ้เด็กตัวเล็กนิดเดียวโดนฉุดมือฉุดเท้าไม่ตายเนี่ย ตายหรือไม่ตายฟังต่อไปนะจ๊ะ จะได้รู้ว่าปัญญามโหสถคนดีขนาดไหน หญิงทั้งสองต่างคนก็ต่างโดดเข้าตะครุบ กระชากเด็กเพราะจะเป็นสมบัติของตน ตอนนี้มาหญิงทั้งสองฉุดคร่าเด็กไอ้เจ้าเด็กตัวมันเล็กมันเกิดความเจ็บ ทนไม่ได้ก็ร้องจ้าขึ้น หญิงผู้เป็นแม่เห็นลูกร้องก็สงสารนะเกิดจะขาดใจกลัวลูกจะตาย จึงได้ปล่อยลูกแล้วก็ยืนร้องไห้คิดว่าแพ้เขาแล้วนางยักษ์เอาไปดึงเอาไปสบาย ท่านมโหสถบัณฑิตจึงได้ถามบรรดาประชาชนที่ประชุมกันว่าเห็นว่า ใจของหญิงที่เป็นมารดากับใจของหญิงที่ไม่ใช่มารดา ใครจะรักลูกสงสารเด็กมากกว่ากัน บรรดาประชาชนก็ตอบว่าแม่ต้องรักลูกสงสารลูกมากกว่า มโหสถจึงถามว่าถ้าเช่นนั้นหญิงที่ปล่อยเด็ก ให้หลุดมือไปนะ่ะ เป็นแม่หรือว่าหญิงที่ฉุดลากเด็กไปอุ้มคนนั้นเป็นแม่ บรรดาประชาชนก็บอกว่าหญิงที่ปล่อยทารกและไปยืนร้องไห้คนนั้นต้องเป็นแม่ของเด็กแน่ มโหสถก็บอกว่าถูกแล้ว หญิงที่ฉุดกระชากลากไปได้นั่นเป็นนางยักษินีเพราะไม่ใช่ลูกของตนก็ไม่สงสาร บรรดาประชาชน ก็ดู หมายบรรดาประชาชนถามว่ารู้ได้ยังไง มโหสถก็ตอบว่าเพราะว่าตานางยักษินีนี่มันไม่กระพริบแล้วก็มีตาแดงตาไม่มีเงา ถ้าไปหาหันไปถามนางยักษ์ว่านี่แกเป็นใครนางยักษ์ก็ตอบว่าข้าพเจ้าเป็นนางยักษินีเจ้าค่ะเดี๋ยวจะกินกันเข้า มโหสถก็ถามต่อไปว่าเจ้าเอาทารกนี่ไปทำไม นางยักษ์ก็บอกจะเอาไปกินมโหสถจึงกล่าวว่านางอันธพาล เจ้าทำบาปจึงเกิดเป็นยักษินีบัดนี้ยังจะทำชั่วหรือ เจ้าก็จะทำความดีไว้บ้างและมโหสถก็ให้นางยักษินี ตั้งอยู่ในเบญจศีลคือรักษาศีลห้า ให้นำทารกมาคืนให้กับหญิงผู้เป็นมารดา มารดาได้รับบทก็ดีใจสรรเสริญชมมโหสถแม้ตอนนี้หลวงปู่ต้องรีบเล่าเพราะเวลามันหมด เป็นอันว่าข่าวนี้ก็ส่งไปถึงพระเจ้าวิเทหราชตามเดิมเป็นอันว่า ท่านเสนกกาจารย์อีกสามคนคือเจ้าเท่าสารพัดพิจิตรนิตยา ก็บอกว่ายังไม่ใช่บัณฑิตเจ้าข้ารอก่อน สำหรับวันนี้อาจจะเลยเวลาไปนิดก็ขออภัยขอทุกท่านผู้รับฟังและลูกหลานที่รักจงมีแต่ความสุขความเจริญ มีความปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี